เกือบกันเลยเลิบเกือบเกือบหน้านานๆเฮาป้ากันหน่อยพี่น้องหมู่เฮา
เจ็บเจ็บอ่า อ่า
เออนานแบบบ่ฮู้กี่ปีเป็น
มาร้านเนี่ยร้าน
อ่า
10 ปี
ร้านหยังร้านหยัง
ร้านครัวทวุฒิ
ว่า10 ปีเนอะ
เออ
เจ้า โอ
เช็ค้บิลอ่ะ
ย
ครัวทวุฒิอยู่ตังใด
เง่า ก็ยังไม่ได้กินอันยังโคกเตอร์มันไปเช็คบิลได้ยังไง
เช็คบิลเช็คบิล
นะกูว่านะ
เช็คบิลเช็คบิลอ่ะ
ฮะ ไปเช็คอย่างเตื้อกินให้หมดก่อนของอร่อยอร่อย
ไม่เช็คบิล
เช็คบิลนี่คืออันหยัง
เดี๋ยวก็ ลงโซเชียลเนาะเช็คบิลร้านมึงเนี่ย
ร้านครัวทวุฒิไม่ใช่ร้านมึง
เออแล้วควอทวูด วันแรก
ครัวทวุฒิ
เช็คบิล
โอ้ยอีนี่มึงอู้หมดเข้าใจ
เช็คบิลว่า
ร้านครัวทวุฒิไม่ใช่ร้านมึง
เออแล้วควอทวูด
กูไม่ใช่มึง
เออ
มึงเข้าใจก่อ
วันนี้กู
มึงเข้าใจก่อ เข้าใจ ร้านมึงหมาหมีร้านครัวทวุฒิ
เข้าใจ ครับแล้วควอทวูด
เออถูกต้องอู้อี
แล้วควอทวูดเช็คบิลหน่อย
ก็ไปเช็คอย่างเตื้อ
เช็คเลย
มึงจะฟังปิ๊กยังหยัง
ไม่ใช่ถ้ามีเวลาเนี่ยห้าขอได้ก็
กูเนี่ยกู
จะไปขอ
กู
กูมาเฮ้อฟรีมึงมาหมีเขาจะไปขอ
โอเค
กูเนี่ยกูผ่านตรงเนี้ยที่มึงจะลง
มึงข้างเหรอ
มึงจะลงบินเนี่ยกูผ่านลงบินเนี่ย
ลงบิน เออโอเคตาไหนกูจ่าย
จ่ายตะใด
กูขอ3 เดือน
เนี่ยกูผ่านคือ3 เดือนเนี่ยมึงจะทำสัญญามันก่อ
แม่นเอาสัญญาไหม
เนี่ยกูหูว่ามึงวางแผนมาจัดดีหูก่อ
ผ่อน 3 เดือน
มึ งวางแผนว่าจะมา เซ็นสัญญามันก่อ
เออเซ็นสัญญาผ่อน3 เดือน
ก็โทษธรรมโมสั่งกูกูจะเอาที่ไหนมาลงทุน
ดอกเบี้ยดอกเบี้ย
ถึงวันนี้กู100% เนี่ย
เออแล้วแต่มือ
มึงเข้าใจก่อเข้าใจก่อ
แล้ว แต่คุณ
100%
ผ่อน3 เดือนมา
มึงเข้าใจ 100% ก่อ
ผ่อน3 เดือนแล้วประกาศมา
ทีเนี้ยถ้ามึงมีเนี่ยเอามาให้กูหน่อยเหรอ
เนี่ย
100% 100%
มาสัญญาสัญญามาเซ็น
โอ้เอาอย่างนะโอ้เอาแต่กันน่ะเอาแต่กัน
ผ่อน3 เดือนผ่อน3 เดือนเออเอา
3 เดือน
3 เดือน
แล้วกูจะเอาเนี่ยมากิน
เออผ่อน3 เดือน
กูจะแย่ กูเอาไป100% กูมาผ่อนเนี่ยแล้วมึงมาเตะกูแหม
เนี่ย บัตรเป๊ะ
ลงบิน
นะบัตรเป๊ะ
ก็มึงลงบินเนี่ยก็คือเป๊ะ
มึงใจกู
มึงเข้าใจ ไม่ใช่ร้านกูร้านครัวทวุฒิ
เออควรวุฒเออ
ป่ะอีนี่มึงเข้าใจก่อน
ก็เพราะกูบัตรเป๊ะ
ก็มึงจะลงเนี่ยลงบินเนี่ย
ก็ผ่อน3 เดือน
ก็คือมึงเป๊ะ
วันนี้มันชี้เฉงกูนะเปิ้ลยังเชนได้
ก็กูมึงคือเป๊ะ กูมึงลงบิน
กูบัตรเป๊ะ
แล้วมึงเนี่ยมึงจะลงบิน
ลงบิน ผ่อน 3 เดือน
ก็ลงอีหยัง ก็เนี่ยก็คือมึงจะเป๊ะ อีนี่มึงบอกเข้าใจ
มึงบอกเข้าใจ
ก็ มึงจะลงบินก็คือแปะ
ไม่แปลอย่างนั้นกูจะผ่อน3 เดือน
ก็คือเนี่ยก็คือแปะก็ลงบินนั่นก็คืออันเดียวกัน
โอ้ย
คือกำไทยเปิ้นว่าลงบิน
ไอ้เหนื่อยเฮ้ย
คือกำเมืองว่ามึงแปะ ทำสัญญาเนี่ย นี่มา 3 เดือน
ว้า
ทำ3 เดือนเนี่ยก็คือแปะ
อีตังปันฝ่าย มันจะเป๊ะ
ก็กู้มา100 ละ 5แล้วกูจะเอาที่ไหนมาลง
ลงบิน อ๋อมึงกู้มา100 ละ 5
แล้วมึงมีให้กูก่อน
100 ละ 2กูผ่อน3 เดือน
โอ้ กูมึงกินกับให้กูอยู่
อาหารมึงจะดี
กูก็ ป้าบัดดี
ของบาสดควายก็ตายกุ้งก็ตายปูก็ตาย
ขอโทษ ง่าวมันก็เอามาอย่างเงี้ยกะ
ฮะ
มันจะไปเป็นควะ
ตายก็ตายก็
มันตายกูยอมรับแต่ว่าเมื่อจะเอาเป็นตัวเป็นโล่นมาตบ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 มาหมี
ฮะ ยอมรับก็ มันตายหมดก็ของสดก็
สด
อ้าวสดแล้วมันยังตาย
ก็มันตายแล้วก็ถึงเอามาสดไง
แฮะ นั่นน่ะ
อีนี่อู้หมูเรื่อง
มะนาวส้มก็
ก็ส้มกะ
แฮะมะนาวยังส้ม
อ้าวก็มันเป็นธรรมชาติของมัน
พี่เพชรก็ พี่เพชรก็
เพชร
แฮะ
มันเป็นธรรมชาติของมัน
แฮะ
แล้วมาเดี๋ยวนึงมันยังมาลงบินมาแปะของกูอีหยัง
มันได้แปะ ขอพร
โอ้ยอีนี่อู้แบบเข้าใจ
เฮ้ย
ก็คือเป๊ะก็คือลงมันจุดเทียนเส้นสัญญาเนี่ยก็คือลงบิน
ก็ขอพร3 เดือน
ก็นั่นน่ะคือแปะ
ใส่แว่นแล้วนะ
ก็นั่นกะมึงอู้หมูเรื่อง
เนี่ย เขย่าเนี่ย
มึงอู้หมูเรื่องมึงอู้ไม่
แน่
อู้ไม่
โอ้ไม่
มึงจะลงบิน
เออ
ก็คือแปะ
เซ็นสัญญาผ่อน3 เดือน
ก็เนี่ยก็คือลงบินคือแปะไง
โอ้
ก็คือกำไทยอ่ะ